บ้างนะก็สะสมรวม
อันนี้อะไร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
กันมาก็เยอะมาก
อะแดปเตอร์
สู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
มันเสียบไฟได้
มีแดปเตอร์เสียบไฟได้ด้วย
เครื่องวัด ความ
ความดันความ
ดันดันทุรัง
ก็จะไปรับ
ดัน
สูงมาแล้ว
มอบพร้อมกับเตียงพรุ่งนี้นะคะทุกคน
เยอะมากเลยนะคุณ
ที่รพสตจำปาดงนะคะทุกคน
คุณหมอชื่อ
จำไม่ได้แล้ว
วินยูพล
อ๋อวินยูพล
อ๋อ
วินยูพล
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 มี
นะฮะ
อันนี้ก็ใช้ด้วย
คนเหมือนกัน
ชื่อเหมือนลุงช่าง
ใช่ไหมพี่
ชื่อเหมือนลุงช่างเลยนะคะพลนะคะทุกคนพรุ่ง
เลย
ตามนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้เลย
นี้แล้วก็ เราจะไปกี่โมงตีห้าเปล่า
ยังไม่ได้ไปนัดหมอเลย
อะไรไหม
ตื่นไม่ทันแล้วตี
แล้ววันนั้นหมอแล้วต้องไปตีห้า
เดี๋ยววันนี้จะไปนัดหมอ
เมื่อวานพี่บอกว่าจะมาตีสามไม่ใช่เหรอ
ผมก็ตื่นแล้วครับ
เนี่ย
แต่ว่าตื่นก่อนตีสาม
บับเบิ้ลบีคุณคุณเนาะ
นอนไปอีกหน่อยนึง
เออ
ตีห้าเลย
ตีห้าเลย มันป้าแล้ว
ไม่ไอเราก็บอกว่า เอ๊ะนั่นกับพี่นวัดตีสี่
ต่อไปนี้ก็คงจะไม่เชื่อพี่อีกแล้ว
ไหนอ่ะ
พี่นวัดบอกว่ามันจะมาตี
ผู้ใหญ่นิ่มไปไหนอ่ะ
ว่าแกพูดอยู่บอกว่าพี่นวัดว่านัดตีสามนั้นไม่เห็น
สี่นะพี่นวัดนะ
แล้ว
เออ
เลย
ผมบอกว่าทำไมไม่โทรหาผมมั่ง
ไอ ไอเราก็บอกตีห้าสว่างแล้วยังไม่มาเลย
เออ แล้วใครโทรหาพี่อนวัฒน์อ่ะ
บอกให้โทรหน่อย
เออ แล้วใครโทรหาสรุป
ลุงพลลุงพลโทร
ตอนตอนกินข้าววันเดียวพรุ่งนี้เรามากันตั้งแต่ตีสาม
วันนี้ก็ถือเป็นการพักงานไปเลยนะคะทุกคนพักผ่อนไปเลย
มันมีพักผ่อนนะวันนี้
พักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อน
ไม่พักผ่อนยังไงก็ตื่นตั้งแต่ตีสาม
นอนหลับแล้วตื่นแล้ว
เป็นวัยแสดงคนนั้นน่ะอายุเยอะแล้ว
ใช่เฮ้ย
ป้าที่บ้านไม่ยอมหลับยอมนอน
ใช่
ฮะ
เลยป้า
ใช่
ตีสาม
ตอบว่าใช่เลย
ใช่เลยเพราะผมตื่นสาย
ย่าอาชิ อย่างเงี้ยโอ้โห
เออ พอค่อยออกมาก็ตีห้าครึ่งไง
เพราะพี่เป็นวัยรุ่นเท่านั้น
แล้ววัยรุ่นอยู่
แอนก็เลยบอกอิเดี๋ยวเราออกมาตีสี่
เนี่ยได้ไม่ทันไปที่บ้านแล้ว
อืม
ไทยบ้านมาอันดับหนึ่งย่าชีอันดับสองใช่ไหม
ป้าไทยบ้านเนี่ยป้าไทยบ้าน
แม่แม่
ป้าเอ้ยป้าไทยบ้านมาย่าชี้ก่อไฟแล้ว
โอ้แม่พีนะแม่พีด้วย
เอาเหรอย่าชี
เออ
แม่พีด้วย
ย่าชีตื่นก่อนเจ้าอีก
ใช่
โอ้โห
ฮะ
ค่อยอันดับหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยค่อย
ย่าชี แกก็เจ้าอีก
ย่าชิ ป้าที่บ้านตื่นแต่ป้าที่บ้านลงมาทีหลังย่าชิลงมาก่อน
เราเราจะประกอบเตียงกี่
ค่อยมาก่อไฟ
จ้า
ตัวครับ
เออ
เจ้าเจ้าเถ่า
มาก่อไฟ
ก่อไฟก่อไฟค่อย
ซัว
โอเค
ดังค่อยเป็น
เอาอันเดียว
ลุงบอกเลย
อยากเป็นคนดัง
เพราะว่าไปบางทีเขาอาจจะไม่ได้
ค่อยก็เลิงลงมาก่อน
ดัง
คอยคอยคอยมาเช็ดโต๊ะ
กลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน
คอยมาหานู่นหันนี่
ย่างปลามันนาน
ให้เขาประกอบ
ก็เลยค่อยเลยมาก่อไฟก่อนเมื่อ
เอ้านี่ละ
อ๋อได้
เช้า
เราประกอบไปเตียงหนึ่งเหรอหรือสองหรือหมดทั้งเตียงจะประกอบแค่เตียงเดียว
ก็แล้วแต่ผมไม่แล้วแต่
อ่าแล้วแต่ป้าก็แล้วแต่
แต่แล้วแต่เพราะว่า
ป้าป้าก็ไม่ได้ประกอบแล้ว
เพราะว่าผมไม่ได้ประกอบ
ถ้าประกอบแล้วมันเอาไปยากนะ
ไม่จะไปยากนะ
ไม่ยากยกขึ้นง่ายกว่าเดิมอีกผมว่าเราไม่ได้โชว์
นะ
ประกอบคือไม่ได้โชว์
ไปโชว์ที่นู่นเอาดิไป
ก็แล้วแต่
คำว่าแล้วแต่นี่
หมดยังพี่
แล้วแต่
คิดหนัก
พี่เลยอีกสอง
ถ้าสมมติเขาถาม
สองรายชื่อ
เราเราก็ไม่ได้เกมกับคุณหมอไง
ว่าพี่ เออใช่
คุณหมอ
สองรายชื่อ
คุณหมอแล้วว่าคุณหมอเนี่ยคุณหมอ
หมดแล้วบอกแม่
หมดแล้วจ้ามาวนมาพี่วันนี้นะ
จะต้องประกอบโชว์นะ
อ๋อ
วนมาเฮา
อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวติดให้หมดก่อนนะ
ถ้าประกอบไม่ได้เราจะเอาคืน
บอก
เป็นบอที่ที่
อ้าวพี่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอ
ที่วัด ถ้าถ้าคุณหมอประกอบไม่ได้เราจะเก็บคืนนะอะไรประมาณเนี้ย
อ้าว จัดได้เหรอ อย่าเอาสระอีหายนะ
เดี๋ยวชื่อเปลี่ยนเลยนะว่านี่ใช่ไหม
เร่งกันดีเร่งกันดีเร่งกันดี
ตาดีมากแต่ตัวหนังสือมันย้ายอันนี้
สงสัยแบตค่อยจะหมดแล้วเนี่ย
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไลออนมอนนะ
ติดเตียงเหรอ
อันนี้ติดเตียง
ครับนะครับเพื่อสะสมชั่วโมงนะครับผม
เดี๋ยวจะมาทั้งขาต้นทั้งอะไรกล้องจะไปตะพือแล้วเสียจะหลงช่องตัวเองแล้วเขาบอกยก
เอาไหมลงช่องเลย
ยกกล้องตัวเองขึ้น จะมนโอมหรือว่าเป็นไรอันมนมาเนี่ย
นี่เอาหัวติดเตียงเสือ เสือพาไปไปติดเตียง
เออติดเตียง ติดอะไร
ฮะ เดี๋ยว
เสือพาไปเป็นติดเตียง
ไปติดเตียง
ไปใช้เสือไปติด
ฟังแล้วแปลกๆ
ให้เสือติดเตียง
เตียง
นะ
แล้วเหรอ
ใช่
ฮะ
เพราะว่าเสือไปเร็ว
ฟังแล้วแปลกๆยังไงนะ
มันทำแม่งทำแม่ง
เสือเร็วเสือเร็ว
มันทำแม่งทำแม่งไงก็ไม่รู้
ไม่เป็นเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มอยู่ติดเตียงอยู่แล้ว
ให้ไปติดเตียงนี่ฮะ
เอ้า
เป๊บอกว่าให้พ่อเลยจะไปเป็นร่างเลยบอกเหลือไปขวดเดียว
อันนี้ก็ติดรายชื่อหมดทุกคนแล้วนะคะ
นี่
อ่าแล้วก็เก็บใส่ของรังเหมือนเดิม
ขายชาติป้าเตียง
เอาเสืออันนี้ด้วยติดเตียง
คลิปคลิปที่ห้าของเรา
ติดติด อือฮึ
ตัดอีกก่อน
เตียงให้เสือติดเตียงแล้ว
เดี๋ยวติดเตียง
เสือก็ไม่อยากติดแล้วกลัวจะติดเตียงเนาะ
เออ
ใครวางแผนบอกว่า
ผมจะแจกงาดำนะ
อืม
จ้า
วันนี้เหรอพี่
เฮ้ยของแอนแอนบอกอะไรกับเขาบอก
อะ
คุณวารีอะ
อะไรนะ
ไม่เห็นพิมพ์ชื่อแอนมาให้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่จ้ะไม่เสียใจค่ะพี่ไม่ได้หนูไม่เคยเสียใจค่ะพี่
โอเค ไม่เคยเสียใจเลยเหรอ
จ้ะ ไม่หนูไม่เคยเสียใจ ไม่เป็นไรหนูซื้อพี่ได้หนู
นี่น้องแม่นี่ก็แม่
ไม่แต่อันอื่น
มีเงิน
โอ้โอ้
ยังไม่ได้แกะ
จ้ะ
อ้าวถูกหวยไหม
อันอื่นไม่ได้แกะนะพี่ติดใส่นั่นเลยบอกติดใส่
ถูกสิหมื่นสี่ อืม
ติด
มันได้หมื่นสี่เลยแอนงวดนี้น่ะ
กระสอบปุ๋ยเลยบอกติดใส่กระสอบ
หมื่นสี่
โอ
เลยเฮ้ย
หัก้หักไปสี่พัน
เออก็เลือกพ่อกับ
เพราะไม่ประกอบก็ต้องติดใส่กระสอบแล้ว
เหรอ
เหลือหมื่นหนึ่งจะไปซื้อต้นไม้มาลง
เออติดไปก่อน
เหรอ
ได้ได้ได้ซื้อต้นไม้มาลงที่ดินใหม่แล้ว
ผมจะขอแรงทุกคนช่วยผมหน่อยนะ
ได้เงินนะ
อ่านั่นไงสอง
ค่ะ
ขอแรง
นั่น
โอ้แรงอะไร
ขอแรง
นั่นนั่น
อีกคะ
ไปไหน
นั่นนั่นนั่น
นี่ขอแรงนี่สาวๆนี่
ไปไหน
อ้าวไปไหนคะ
เหรอ
ไม่จะเอาครับเอากล่องงาดำมาใส่กล่อง
อ๋อได้ค่ะ
แล้วเตรียมแจก
เออบอก
เตรียมแจก
เอามาจะได้
อืม
มาเร็วคอยคนเดียวบ่ได้หรอก
นี่นี่นี่ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอแรงหน่อย
โอ้แกมาเป็นแบบนี้เลยไงนี่
เออ ยังไม่ได้ประกอบยังไม่ได้ใส่เลย
จะอ่ะประกอบประกอบ
อ้าว มันมาแบบนี้เหรอ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
มาแบบนี้มันแยกกันมา
อันนี้แม่มาทางนี้ค่ะ คุณแม่
ใส่ถุงละสี่กระปุก พร้อมกับสรรพคุณ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวกออกก่อนร้อน
ไม่ใช่ว่าชุดหนึ่งเหรอ
ชุดละสี่กระปุกครับ
กินดีอย่าบอกใครเชียว
ยินดีอย่าบอกใครนะครับ
กินทั้งปี
ยินดีเงียบเงียบเก็บเก็บไว้
หนูหนูเห็นพี่พี่น้องกอกๆจะมาซื้อกับพี่เยอะอยู่
จ้า
เยอะอยู่ผมบอกแล้วไงว่าของมันดี
ก้นกรอบๆเหรอ
เออเขาว่ากินแล้วดีนะ
อืม
สายตาก็ดีขึ้น
แกบอกว่าเจกินได้ น้องแอนกินได้ แกว่างี้
ได้มันเป็นน้ำมันงา
น้ำมันง่าเฮ้ยมันไม่ได้
เป็นน้ำมันงา
เป็นน้ำมันพืชร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เกี่ยวกับอาหาร
มันไม่ได้มี
เออ หนูถามแก
พอยัง
ผสม
แล้ว
มาปลา
น้ำมันปลามาเลย
หนูถามแกอีก
เอาแบบไหนป้าท้ายบ้า
แกส่งเสียงมาให้เลย เออ
เห็นไหม แล้วเฮ้ยประกอบเธอเบิ่งไหม
แกบอก นี่แหละ แกบอกอย่าเพิ่งไปหาหมอ
ทำเป็นไหม
ยังทำไม่เป็น
นี่นี่
กำลังมองอยู่
อยู่
ทำอย่างนี้นะครับ
ว่า
อ่าทำตัวอย่างให้ดู
อ่ะพี่ทำเลยนะ
เอาเอาเอานี้เข้าไป
ก่อน
นี่จับ
นี่นะ อันนี้นะ
เอ้าย่าหนูลืมถ่ายคลิป
นี่เข้าไปนะครับ
อันนี้
ไหน
แล้วอันนี้
เข้าไป
อันนี้อันนี้ข้างนี้อันนี้ครับ
หนูตั้งตรงไหนดีตั้ง
แม่นี่นะ
อะไรนะ
เอาอันนี้ครับ อันนี้
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้อันนี้ปิดมา
ตั้งก่อน
อันนี้ก่อน
แล้วสองข้างนี้ปิดมา
เออถ้าเหมา
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวลืมถ่ายคลิป
ค่อยได้ก่อนเขา
ไม่ใช่ครับสอง
ทำ
อันนี้ก่อน
ข้างนี้สองข้างนี้ แล้วก็อันนี้ยัดลงไป
ฮะ ถ้างานเหมาป้าที่บ้านได้ก่อนเขาเลยนะ
โอ้งานเหมา
นะเห็นไหม
โอ้แบบนี้บอก
ค่อยกิโลกระมง
ครับ
โอ้ยปลาไทยบ้านที่ตื่นที่วันนี้
เคยทำงานโรงงานมา
แกแกแกเคยทำมาเปล่า
เคยทำงาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะก็วันนี้
นั่นแล้วก็ใส่อันนี้ก็เป็นนี้ นะ
วันนี้นะ
พี่น
กาบ
คะ
วัดก็
นั้นแล้วก็
สว
นำ
ใส่
มีงานแล้ว
สินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่นวัดมา
ผมอนาคตจะเปิดโรงงานครับ
มาแจก YouTube นะคะ
เราจะเราก็จะ
เปิดโรงงานให้สว
โอ้ เราก็ได้เออเราก็ได้ไป
ไหนล่ะผู้ใหญ่มาเลงแล้วล่ะ
เอ้า
ทำงาน
โอ้โห ยังยืดหล่นหัวเลย
ยูทูบจะขอรับเหมาอยู่ที่บ้านไร่จะประกอบอันนี้นะ
อ่ะ
ยังไม่ได้ว่างงาน
อ่ะหันมาทางนี้จะได้เห็นหน้าตัวเอง
เออครับแล้วเราจะโชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะแจก
แจกแบบนี้เหรอ
ตามรายชื่อนะครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ครับเอานี้ใส่นี้อันนี้ฟอยล์ฟอยล์ได้ครับ
ไม่แจกแบบนี้ใช่ไหม
มันจะได้สวยงามขึ้นใช่ไหมเอาเอาฟอยล์เอกสาร
อันนี้โปรเอกสารค่ะ
เนี่ยใส่ใส่ใส่ซองนึง
ไปด้วยโอ้
อ้าวคนไม่ได้ใส่
อ่า
เออ
อ่าน้องใส่ทีหลังไม่เป็นไร
ใส่ในโน้นใส่ในโน้น
ไม่ใส่ในนั่นใช่ไหมพี่
อ๋ออ๋อนี่
นะครับใส่ในโน้นไปอันนึงเพราะว่าจะได้ไปอ่านดู
อ๋อ
อ๋อจ้า
ไม่ต้องถามบอกมันกินเพื่ออะไรอะไรพวกนี้มันจะ
ใส่อันเดียวนั่นแหละมันจะไม่นั่น
หัวเข่ากระดูก
เออนั่นสบายเลยนั่นน่ะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
หัวเข่ากระดูก
อืม
ปวดข้อบาไหลปวดหลังปวดเอว
โอ้ยวันระบาดเลยป้าเธอบ้านล่วงหน้าเลยนะเนี่ย
ไอ้ยะป้าแถวบ้านเร็วแท้
โอ้เร็วจริงเลยป้าแถวบ้านเนี่ย
เออ
โอ้ยได้ที่หนึ่งแล้วนี่เขาเคยทำงานโรงงานอ่ะผู้เอ้ย
อ่ะ
โอ้
โอ้ยปูโอ้ยโอ้ยปูโอ้ยหิมากคอยกระจับแต่เส้น
อืม เหมือนเหมือนอยู่
เอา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 
เป็นละ
โรงงานแผนกวางแผนอะไรประมาณนั้นเลยนะ
ตรงนี้ฮะ
คอยกระจับแต่เส้นเป็นละ
เอาเอากล้องมาจับย่าชี้หน่อย
นี่บอก
โอ้ยตั้งแต่เกิดมาจะจะเสียงจะจอกจะจะผ่าจะมี
มันยากจัง
นะคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อน YouTube ของเราสองท่านที่ถูกรางวัลนะครับผม
นี่นี่จับนี่ยากจำไว้นี่นี่นี่ ฮะ
ขอบคุณค่ะ
แอนแฟมิลี่กับป้าไทยบ้านนะฮะ
เย้
สงสัยเราเราจะได้ให้
เย็นนี้เขาจะเลี้ยงหมูกระทะสิบชุดอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้กินของเสือนี่แหละที่ชุด
เออ จะกินหกเสือนี่แหละ
ไปอยู่มือแรง
พี่ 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 พี่กล้อง
จะเก่าผมนะ
กล้องหนูพี่ พี่หนูจะโชว์หน่อยนะพี่
เก็บคลิปเลยเยอะเลย
ก็ส่วนงบมือเย็นแล้วไง
ช่วยกันนะครับ
ไม่กินข้าวมื้อเย็นแล้ว
นี่มันแสดงถึงความสามัคคี
กินแล้วเนาะมื้อเย็น
งดแล้ว
อ่ะ
คนไม่กินนะคะมื้อเย็นเชือนะ
เออไม่กินแล้วมันด้วยการนี่แหละ ค่อยผิดกฎกับเขาวันหนึ่ง
หรอ
อืมกินข้าวเป็นเพื่อนไม่พี
อ่ะเดี๋ยวทำยังไงคะพนักงานมาใหม่ค่ะ
นี่เด้นี่ภาพตัว
แต่วัน
อ่ะพับ
นี้ไป
นี้ก็จะไม่ผิดกฎ
ตัวนี้ลงไป
แล้วก็อันนี้
แล้ว
เออแล้วมานี้
อันนี้ แล้วยัดห้องหูนี่เลย
ยัดทั้งหูนี่
เออ
ทำเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เอาดูก่อนดูก่อน
นี่นะ
ไม่เหมือนป้าแถวบ้านทำไมเอาเข้าเร็วพี่
อ๋อ โอเคเริ่มแล้ว
ทำนี้เป็นระเบียบก่อนแล้วก็ยัดปั๊บเออเออ
อยากให้เป็นระเบียบก่อน
ยัดแล้วเลยไอเห็นตัวนี้
ไม่ไม่ไม่เป็นระเบียบ
ยัดเลย
เลยบอก
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออกลัว
เออ
ได้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องยานมันเสียมันหักเนาะ
โอ้ยัดตัวนี้เหรอ ฮะ
ไม่ต้องย่าน
เออเออยัดยัดยัด
เออมันพยานแต่มันบูด
มัน มันแตกอยู่แล้ว
ทำงี้
เออ
มันไม่
มี
นั่น
ทำงี้
หน้าแกถึงญาติ
นะถูกแล้วถูกแล้วครับ
นี้แล้วก็อย่างนี้
แดกลงไปเลยย่าไม่ต้องแล้วพยานมันหักนะ
ถูกแล้วถูกแล้วเออนั่นแหละ
ตัวมันหักของเพื่อนไง
ไม่ต้องย่านมันหักแล้วเฮาเฮา
นี่
ย่าแถวบ้านว่าแดกลงไปเลย
เฮานี่แหละเป็นคนได้
เออ
ลงไปเลยถูก
แดก
แหล
แล้วฮะ
ลงไปเลยเออ
ลงไปแบบไม่ต้องทะนุถนอม
ไม่ต้องกลัวมันหักอะนะ
ปั๊บเลย
สองแล้วไป
นั่นน่ะมันอยู่แล้วเพราะนั้นใส่เพราะมันกดทับกันเอง
ไม่ต้องทะนุถนอมมัน
อ๋อ
ได้
อุ้ยอะไร
แต่ว่าต้องเอาเอาฝั่งนี้เข้าก่อนเนาะเอา
อ่ะจับเวลาแข่งเวลา
แม่
เออ
นั่นแหละ
โอ้ไม่ได้
นั่นแหละ
เออ
เรายูทูบเบอร์เราก็มีงานทำหลายอย่าง
กว่าจะถึงบางอ้อ
ขนาดคนไทยเขาบอกว่าบางอ้อบางอ้อคืออะไร ชื่นมืดชื่นมืดคืออะไร
นี่แหละเรารู้วิธีการ เราจะได้รู้วิธีการ
ไปนั่งก่อน
มาเฮ้ยพ่อพ่อพ่อมันนี่ก็ไม่ได้อันทำแล้ว
สิบนาทีอันนั้นเราว่าเสื้อของย่านะหอดแล้ว
ถือของยาหอดแล้วหอดแล้วมันให้ควบคุม
หอดแล้วหอดแล้วเสื้อ
อ๋อค่อยฮอดยัง
อย่าเพิ่งลุกมาหอดแล้วก็
ลูกไปลงก่อน
เอามาหอดอยู่ตรงนี้นี่
โอ้
ใส่ด้วยใส่ด้วยครับ
สิบกว่าแล้ว
เดี๋ยวตั้งโชว์
เอาเสียงแอนตั้งกู
เราคลิปยาวๆไปเลยเราจะลงพี่เนี่ย
เอายาไปเลย
มาประกาศรายชื่อแล้วพี่น้อง
เอาไปเลย
เลขที่ออกทัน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 
ทัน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 
มาแล้วใช่ไหมครับแทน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 เดี๋ยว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 
มามามาแทนแทน
แม่อยู่ตรงนั้นแหละแม่ไม่ต้องออกมามาแจกใช่ไหม
เล่นด้วยเล่นด้วย
หาพี่หาใครอ่ะ
หาอยู่หาอยู่ หาคุณวาลี
เอาเอาใส่ขากล้องมา
เขาเขาพิมพ์ก่อนเดี๋ยวพิมพ์มาเดี๋ยวก่อน
รับจ้ะ
ไม่มีวันลี
วาลี
เอาเอาไปไปไปใส่ให้ยา
ภาษาอังกฤษ จากพี่วารีสนับสนุนผลิตภัณฑ์สมุนไพรของคุณอนุวัฒน์
วาลีอยู่นี่ ออสเตรีย
นี้นะฮะก็มีข่าวดีจากพี่อนุวัฒน์
มาแจก YouTube นะคะเพราะว่าเออมีส่วนผสมที่เป็นพืชนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีคุณพี่วาว เซนวาวเออร์เวียนนาออสเตรีย
สี่หมื่น หมื่น หมื่นสี่
อ่าท่านแรกท่านที่สองไม่อยู่นะครับ
ที่ สนับสนุน
ใคร
ผลิตภัณฑ์จาก
ลุงช่างกับป้าสุรพัก
อ๋อ
อ่า
พี่อนุวัฒน์
อ่าท่านต่อไปเลยก็แล้วกันอยู่ไหมล่ะเนี่ย
ประมาณ
ไปบอก
ปลาคำใสว่ะ
ครับป้าคำใสครับ
สิบห้า
ไปปลุก
อยู่อยู่
ชุด
หรือเปล่า
อยู่น่าจะอยู่นะ
เอาเรียกหน่อยเรียกหน่อย
เพราะว่าแกน่าจะนอนเพราะว่าเห็น
เอาเรียกเรียกเรียกหน่อยต้องมาเนาะต้องมารับหน่อยนะครับ
ก็สนับสนุนมาทั้งหมด ยี่สิบยี่สิบชุดใช่ไหมพี่
จะได้ออก ใช่ครับยี่สิบชุดครับ
ยี่สิบชุด
ยี่สิบชุดนะคะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีโปรด้วยชุดละเท่าไหร่นะ
ชุดละเก้าร้อยครับ
โอ้โห สุดคุ้มสามกระปุก
ชุดละเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยนะพี่น้อง
สี่กระปุก
สี่กระปุกเลยเหรอ
สี่กระปุก
สี่กระปุกเก้าร้อย
อ้าวนึกว่าสามกระปุก
เก้าร้อย
สี่กระปุกเก้าร้อย
อ๋อ
อ้าวท่านแรกเลยก็แล้วกันครับ
สุดคุ้มเลย
หาเลย
น้องปุ๊
ไหน
เอา
พันแรกเลยเหรอ
จากคุณวาลีโลเซนนาเออร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณคุณวารีนะคะ ได้รับแล้วนะคะ
ครับ
ขอบขอบคุณมากนะคะ
น้องปุ๊ โอ้ยลุงพัดอยู่ไหนเนาะทีนี้
เอาหนูพูดบ่ได้ อันนี้ค่ะ
เบอร์โทรอะ
อ้าวทำไมไม่มีล่ะ
โอชัวร์ไม่มีเหรอ
อันนี้ค่ะพูด
ตัวชัวร์เอานี่นี่นี่เอาไปด้วย ไปดูด้วยไปอ่านนะครับ
ไม่ไม่อันนี้พี่นวัดเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง
อ๋อ
ลุงพันธุ์ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ลงคลิปไปลงคลิป
ลืมไปคุณย่าอาชิครับโอ้
เอ้ยคุณอาชี
อ่าขอบคุณคุณวาลีนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณวาลีมาก ๆ นะคะ ได้แล้วค่ะ
คุณย่าอาชิ
ขอบคุณนะคะ
ไหนล่ะอ่านเห็นไหมเนี่ยพวกปืนย่าอาชิป้าท้ายบ้าน
เอ้
ป้าท้ายบ้าน
ย
โอ้โห มีโชคสองชั้นเลยนะเนี่ย
ป้าดา
โอ้โหโชคสองชั้น
ใช่ไหมขอบคุณ
ไม่เห็นมีเอาประดา
ขอบ
คุณวาลีด้วย
ลงไป
เพราะถูกรางวัลด้วยแล้วก็ยังจะ
นะคะ
ป้าดา
ได้
แกไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่แล้วอยู่ไหม
ของดีๆอีก
แกไม่อยู่แถวนี้
ป้าดาไปไหน ฮะ
ทำไม
อ่ะเสือพาอ่ะเสือพาไป
ทำไมคนนั้นหัวฟู
เสือ
ไปเลย
มาเลยอ่ะ
พาไป
เอ
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับ
แอดชิดก็ไปแล้ว
ขอบคุณพี่วารีด้วยครับ
เป็นแบบนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้
ก็ให้แม่คำใสมาแล้วค่ะพี่
โอ้แม่คำใส
พี่เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้หน้าเด้งใช่ไหม
ไปถามไทยบ้านนอกกินแล้วเป็นไง
เออ
อันนี้ป้าคำใสนะครับ อันนี้พ่อฟื้นนะครับ
เออ
อย่าแย่งกันกินครับบอกว่ากินของกัน
แม่อวยพร
ของใครของมัน
อ่าโลดกล้องครับกล้องอยู่โน่นครับ
แม่อวยพรนี่นี่กล้องอยู่นี่
อวยพรไหวเหรอ
พี่
ดูลักษณะสิ
ขยับขยับเข้ามาหน่อย
เออหัวฟูนั่นแหละ
เพิ่งจะตื่น
ลูกใหม่
ก็ถ้ากินแล้วก็เคยอนุวัตให้กินนะคะ
เคยกินแล้ว
เออนั่งเลยเพราะว่าอวยพรนาน
เคยเคยกินแล้วก็ให้ก็
ขอบคุณผมไม่ได้บอกว่าดีเปล่า
ก็ขอบคุณนะคะอ่า
คุณวาลี
คุณวาลีโลเซนเนาเออร์ออสเตรเลียนานะคะ
เฮ้
ก็
ย
อันนี้จะให้พ่อฟื้นกิน อันนี้แม่คำสายกินนะคะ
อันนี้ของพ่อฟื้นนะ
ก็ขอบใจมากๆนะคะเลอ
ครับ ของพ่อฟื้นเขาครับ
โอ้ไม่แย่งหรอกค่ะมาคนละข้างนะคะ
แยกกัน แยกกัน
คนละข้าง
ค่ะก็ขอให้มีความสุขความเจริญ
ยักพังยักพัง
ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะ
โอ้สา
สา
ธุ
ธุสาธุ
เออโอ้ไหวไหมอะครับ
สาธุ
ย่า
เอ๊ะไปทำทรง
คุณวารี
มี
ผมร้าน
นามสกุลอะไร
ใครอีกล่ะทีนี้
ใหม่ปะเนี่ย มาเขายังมาเหมือนป้าแตนเก็บ
ไม่มีคนอยู่เลยทีนี้
ไม่ต้องยากหรอกมาถามค่อยค่อยยังไม่ได้เลย
ไหนไหน
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
เคยพูดไปแล้ว
ยาวไม่ได้
โนเซนนาวเออ
เดี๋ยวเขาก็มาอีกมั่งเย็นๆ
มาเวียนนา
เออ
เออ
เหนื่อยใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็ลงก่อน
ไม่ได้
รอก่อนเนาะ
ป้าใส่จำได้แม่นเลย
เออป้าล่ะ ป้าอยู่ไหน
ป้าอยู่นี่ไปเอื้อนมาบอก
เอาไหม ของของของป้ารับแทนเยอะเลยอ่ะ
ไปเอิญมา
ปู่ผ่องย่าพาป้าออน
อืมไปต้องเรียกมาแล้วล่ะ
พ่อลุงเสือป้าสาเบานุอะไรมึงไม่รู้นี่
อ๋อ
เอารอนะ
รับกัน
มีหลาย
คะรอ
ทุกคน
คน
รอรอรอ
เลยนะฮะที่
ได้รับ
ให้
ไปบ้านนอกพิลาวันน้องเสือ
ทุกคนนะคะ
แอดชิด แอดชัยสามน
เอาไปวังหัน
แอดเปรี้ยวบาวนุ ปู่ผ่องย่าพา ลุงเสือป้าสาป้าออนพี่แหม่ม
อืม
โอ้ตระกูลวิภา
ตระกูลวิภา
ตระกูลวิภา
เออ
เยอะ
จะท็อปกัน
ให้ป้ารับคนเดียวเนาะป้ารับไปจะไปแจกใครกันแม่ดา
อืมใช่ ได้รับไปไหน
พี่ลอม
ไม่รู้ไปไหน
พี่ชิด
ไทยบ้านนอกพิลาวัน ชิด ชัย มนพอดีเลย
โอเค
พอดี
พอดีครับแจกไม่
ยี่สิบชุด
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณวาลีนะคะ
จะตัวไม่อยู่
นาวเซนนาวเออเป็นนาวา
โนเซนนาว
โล
จำชื่อเพื่อนไม่ได้จำได้แต่วาลีอืมเอานามสกุลอะไรยาวจังเลย
นะคะ ก็ยี่สิบชุดนะคะ
อ้าว ดูดิ มันบอกร้อนแล้ว
เครื่องบอกร้อนแล้ว
ไม่ได้
เออน็อกแล้ว
ยา
จำไม่ได้เออ
จำมาได้ปะ
วาลีขอบคุณคุณวาลี
โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ
ขอ
มากๆ
ทุกช่องนะครับ
ขอบคุณมากนะคะเนี่ยได้
ขอบคุณคุณวารี
เดี๋ยวจะพยายามไปแจก
รับแล้วนะคะน้องปุ๊
ผม
ให้หมดวันนี้นะครับ
ก็ได้รับแล้วนะคะ ได้รับกันทุกคนเลยนะคะก็ขอบคุณคุณวารีด้วยนะค
ถ้ากินดีแล้วช่วยบอกต่อนะครับ
ครับ
กินดีแล้วบอกต่อ
ะ
ติดต่อที่ไลน์เอที่ไลน์พี่นวัด
ได้เลยครับ ติดต่อที่
A N U
แปดหกตัว
แปดหกตัวนะ A
แปดแปด แปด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 
N U แล้วก็แปดอีกหกตัวติดกันเลย
ครับ เพราะว่าชอบเลขแปดนะครับ
ห้านาที
ง่ายๆนะ ตอนนี้นักกีฬาของเรานะ
ก็ติดต่อได้นะคะท่านใดสนใจ
ไปหนุนไปไป
เจ้าจะไปถ่ายบ่
แล้วจริง ๆ อะ มันมีอย่างอื่นด้วยครับ
ไป
จะมอบเลยตอนนี้ไหม
เออตอนนี้เลย
อะไรอีกอะ
เนี่ยโอเค
เพราะว่า
มีออบอย่างอื่นมีออบอย่าง
ยา เอาเลย
แสดงว่าเขาบอกแล้วเอาเลยเด็
ใช่ใช่เอาเลย
เอาเลย
อ่ามีสุดมี big surprise
อันนี้ big surprise
บิ๊กสะพาย
big surprise big surprise
แม่ ด่าตามแม่ด่ามาหน่อยดิ
ไม่ได้อยู่ไหน
อันนี้ใครล่ะ
big
มิวมิวเห็น
สาม
surprise นะคะ
ป้าดาไหม ไปกับลุงพันธุ์แน่นอน
ไปไหนล่ะ
ไปปลูกต้นไม้
เขาเขาบอกว่ามอบให้สวสามท่าน
อ้าวยอมไม่จอง
อุ้ยท่านแรกป้าไทยบ้าน
big surprise
มา
ป้าไทยบ้านนะครับ
นะคะ
ป้าไทยบ้านนะครับอะขอบคุณคุณวาลีครับ
อะขอบคุณคุณวาลีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมนะครับเอานิยาอาชีนะครับ ส่วนแม่ดาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อายาเว่าให้ได้ดู
ขอบคุณคุณวาลีนะคะ ขอให้คุณวาลีนะคะ สุขภาพแข็งแรง
นำกุลนำกุล
นะ
วาลีโนเซนเราเออร์
นำกุล นุวา
คุณ
ว่า
เซน
วาลีนาว
no
เขาเขา
นะ
เซน
no no sense no
โนเซน
now เออ
นาวเออร์
เขาพิมพ์มาให้เขาเป็นว่า
ออสเตรีย
โนเซนเราเออร์นะ
ออส ออสเตรีย
เออ
เวียนนา
เวียนนาโอ้ยาว
แต่ท่องมันก็ได้นะ
นี่นะคะก็
ได้
ได้แต่ว่า
มีเซอร์ไพรส์นะคะ
ครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้แม่ดา
โอ้ขอบคุณค่ะเพื่อนเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวยังมียังมีอีก
เอายังมีอีกยังจะไม่ได้จบคลิป
เดี๋ยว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 เขาต่อท้ายมา
มีอีก
ยังไม่ได้จบคลิปอีก
ของแอดมินน้อยบอกกับของน้องหมิว
ยังไม่จบ ใช่ใช่ เอาเอา
ยังอีกบ่
มันไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่
เอาอ่าเช็คเค้กเซอร์ไพรส์สุด
นะ มันไม่รู้หรอกว่าเงินเนี่ยแต่บวกลบคูณหารอะโอเค คนละพันก็อ่ะน้องหมิว
ๆเหมียวเหมียวเอ้ย
ใช่ไหมเดี๋ยวดูชื่อก่อนเดี๋ยวผิดคน
เหมียวหรือไหนมิมินบ่
มินน้อย
มินน้อยกับพี่เหมียว
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ยิน ดูดีๆดูดีๆ
อันนี้ของใครให้มา
ดูดีๆ
ของใครให้มา
คนเดิม
เอาเหรอเราจะได้ไปตัดคลิปใหม่
เหมียวเอ้ย
เด็กหญิงหมิว
ไม่ได้ยิน ดูดีๆ ดูดีๆมินมินมาหาลุงอนุวัฒน์เร็ว เบ๊เบ๊มาพามันมาหาลุงอนุวัฒน์เร็ว
พามา หาตังค์กินนมเร็ว
มาหาลุง
มิน
มาเลย
อนุวัฒน์เร็ว
เขาจะให้เงินไปบิ๊กซี
เหมียว
เร็วไปเซเว่นเร็วไปเซเว่นกันเร็ว
มาเอาเงินไปบิ๊กซี เว้ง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 เดี๋ยวลุงเสือจะไปแล้วเนี่ยมาเอาตังค์ก่อน
นี่นี่
ลุงเสือจะไปบิ๊กซีแล้วใครไม่มีตังค์ไม่ให้ไป
หมิวหมิว
มิวมาเอาตังค์ก่อนมิวหยุดเล่นก่อนมิวแล้วแล้วแล้ว
เอาหมิวไม่เอานะครับ เรียกคนอื่นมาแทน
มีไม่เอาเรียกโป๊ะแทน
เอาทางนี้
มีผู้ใหญ่ใจดีให้ค่าขนมมาโอ้โห
โอ้
เอาเอาเอาดีๆเอาดีๆ
โอ้เอาเอานะครับมินน้อยโอ้ยวายสวยเหลือเกิน
อะโอ้โอ้
สวยเลย
ขอบคุณก่อนขอบคุณและกล้องก่อน
ย
โอ้ยเก็บใส่กระเป๋ายังไวเลย
นู่นขอบคุณกล้องก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณวารี ขอบคุณค่ะคุณวา
เออ